อ่ะสวัสดีนะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวจะเริ่มนะครับเคลียร์นะครับเคลียร์เครื่องที่ว่าลูกค้าเขาสั่งไว้นะครับ ทั้งหมดอีกสี่ตัวนะครับ อ่ะอันนี้หนึ่งตัวแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ตัวที่สองนะครับ และนี่ก็ตัวที่สามเอาเป็นเจ้าโลกทั้งหมดนะครับสามตัวนะครับตอนนี้เหลือหนึ่งหายตัวหนึ่งนะครับ ไอ้พานหลุดเหรอเขาปลดทิ้งไงเพราะว่ามันดังมั้งเดี๋ยวลองติดไปฟังเสียงดูก่อน อ่ะ เครื่องนี้นะครับจะติดไปฟังเสียงดูก่อนนะครับ ก่อนจะรื้อนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถังนี่คือเปลี่ยนแต่ถังก็ดีนะครับ เนี่ยมันไม่ถังกะโหลกนะครับ แต่จะเปลี่ยนเป็น body ร้อยยี่นะครับ อ่า ประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะติดไปฟังเสียงก่อนนะครับ ก่อนจะรื้อนะครับ ดูซิว่ามันนิ่มไหมนะครับ อ่า นี่ ปล่อยไว้ก่อนช่าง เอากระมังมาใส่เลยน้องได้หาย เปลี่ยน เปลี่ยนอยู่แล้ว
ไม่ช่วงนี้
รู้สึกว่าจะเอาสีเขียวนะครับ อืม <laughs> หาขายดีจริงสีเขียวเนี่ย เดี๋ยวเราเอาสีเดียวพอทั้งอู่อะสีเขียวนี่แหละ
พี่ต้องลงสีเขียวแล้วกำลังนะพี่
เออมา อะไรวะ ฝาหลุด แล้วก็ผมจะเปลี่ยนเป็นโค้งหน้าให้นะครับ แล้วก็ชุดไล่โค้งไล่ข้างอะไรมีให้ครบเลยนะครับออดเดียเอ้า มันมีป่าวะ
เนี่ยติดนะ
เหรอมันหมดไปลองดึงสายดูที่ช่างก็มีมีมีเอาขนาดนี้พอได้ไงสุดอู้โอ้ยดวงดังว่ะโอ้น้ำมันหมด อ่ะ เอาแค่นี้พอ พอเป็นกระสายยานะครับ
เดิมแคนด้วย
ก็เดี๋ยวนี้ลอกลอกสี แล้วก็ถังที่เปลี่ยนใหม่ ก็อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตรื้อแป๊บนึงรื้อทั้งตัวเลยน้อง นับสีหมดเลย ไงท้อเลยครับผมทำสีเลย <laughs> อ่ะโอเคนะครับผม ก็เดี๋ยวคิวนะครับคิวเครื่องนี้เดี๋ยวน่าจะเป็นอ่าพี่อะไรอ่ะนะครับตอนนี้ก็ ถอดออกมาแล้วนะครับสำหรับเครื่องลูกค้าเครื่องเครื่องเราเองไม่ใช่เครื่องลูกค้านะครับ อันนี้ก็ ภายในก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้เลยนะครับนี่เฟืองก็ดีแต่ว่าจะเปลี่ยนนะครับ อ่าเปลี่ยนเลย เปลี่ยนลูกปืน นี่นะครับคน เปลี่ยนอยู่แล้วนะครับตรงนี้นะครับ ก้านอ่ะดูก้านหน่อย ก้านแท้ร้อยห้าสิบนะครับเนี่ย อ่านี่ฝาสูบนี่ไม่เกี่ยวแล้ว อันนี้ฝาข้างเปลี่ยนใหม่นะครับ อ่าตัวนี้เปลี่ยนใหม่ ก็เดี๋ยวดูดิ แม่ คอดีดิ standard เอส ที ดี นะครับข้อ standard อ่ะถือว่าโอเคนะครับถือว่าสวยเลยนะครับเครื่องตัวนี้นะครับ นี่บอกลูกปืนก็แน่นนะครับอ่ามีหลวมนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังล้างนะครับ อ่าอันนี้ฝาสูบเก่าก็โอเคนี่ใครต้องการฝามือสองก็ทักเข้ามานะครับนี่นะครับ สวยๆเนียนๆเลยนะครับนี่ อ่า ไปก็ไปยกแบบนี้เลยนะครับเนี่ยคนชงหัวฉีดนะครับใครต้องการก็ทักเข้ามานะครับ อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตล้างแป๊บนึงนะครับผม ก็ตอนนี้ก็สีถังก็ทำแล้วนะครับสีเขียวนะครับ นี่ สีเขียวอันนี้สองเครื่องนะครับ พอดีเครื่องลูกค้าอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นะก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับตอนนี้ก็พ่นสีแล้วเรียบร้อยนะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะเริ่มประกอบนะครับ อันนี้ชุดอะไร เนี่ยชุดเฟือง <coughs> นี่ฝาข้างนะครับอันนี้เฟืองใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เฟืองแท้นะครับ อ่าเปลี่ยนทุกตัวนะครับเฟืองนะครับอันนี้ก๊อกน้ำมันแล้วก็อันนี้หน้ากากไฟนะครับ อ่ะอันนี้ฝาข้างมือควงหน้านะครับ อ่า แล้วก็ เดี๋ยวนี้ก็ล้างใหม่เลยครับ อันนี้ข้อเวียง เฟืองนี่เปลี่ยนใหม่หมดทั้งตัว อ่าอันนู้นถังน้ำมันนะครับนน ทำสีไว้แล้วนะครับถังใหม่นะครับกระโปรงใหม่นะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้เฟืองเก่านะครับอ่าดูสภาพก่อนเปลี่ยนนะครับนี่นะครับ เป็นสีนี้นะครับนี่ของใหม่เนี่ยนะครับรอแล้วนะครับนี่ นี่ของเก่า เจ้าของดูเอานะครับนี่เปลี่ยนหมดทุกตัวนะครับถ้าไม่มั่นใจก็ไปสามารถแกะดูได้เลยนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับก็ตอนนี้ เดี๋ยวกำลังเริ่มประกอบนะครับตอนนี้ฝาสูบใหม่นะครับ นี่ ฝาสูบใหม่นะครับวาล์วเดิมนะครับนี่วาล์วใหม่นะครับ อ่าแล้วก็ชุดเฟืองอ่ะลูกโบลูกปืนเอาไว้ไหน อ่ะนี่นะครับเฟืองใหม่ ลูกปืนใหม่ทั้งหมดนะครับอ่าแต่ของดูนะครับนี่นะครับนี่เฟืองใหม่เลยนะครับแท้นะครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับก็ทุกตัวนะครับตอนนี้ก็ปอกลูกแหวนนะครับ นี่ใส่แล้วอันนี้เป็นของแท้นะครับปอกลูกนะครับ เป็นร้อยห้าสิบนะครับไหนปอก นี่นะครับอะไรชุดร้อยห้าสิบนะครับนี่แล้วก็ปะกงปะเกนต้องเปลี่ยนเป็นร้อยยี่นะครับรุ่นนี้นะครับนี่ อ่าอันนี้ชุดพัดลมนี่ต้องเปลี่ยนลูกปืนใหม่เนี่ย อ่านี่เป็นลูกปืนใหม่นะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวประกอบอีกแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะนะครับ อันนี้คือชุดฝาข้างนะครับ อันนี้ครับภายในนะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่ ชุดสปริงใส่แล้วนะครับ อ่ะแล้วก็มาดู ชุดเฟืองนะครับ อ่ะอย่างที่ผมบอกนะครับใหม่ทุกตัวนะครับนี่ใหม่ทุกตัวเลยนะครับ ตุ่มดามไล่เบาเบี้ยวแต่งนะครับ ฝาสูบนี่ครับประกบเรียบร้อยนะครับ อ่าฝาแท้นะครับนี่เทียบร้อย ร้อยสิบนะครับอ่า ร้อยสิบร้อยยี่สิบตัวเดียวกันนะครับฝาข้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอ้โหสุดยอดใครใส่ในฝาข้างนะ ฮะ
ทำไม
มาดูดิ
ทำไมวะ
อ่ะมาดูดูความแตกต่าง ของมันป่ะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันเป็นงี้เหรอข้างในอ่ะ
ไอ้โน้ตไอ้สัตว์ไม่ใส่เลย
แม่
อะไรอ่ะ
อ่ะนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บนึงนะครับผม อ่ะนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็ประกอบอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวคนกี่รอบ
นี่รอบข้างนะครับ ก็สำหรับท่านที่สั่งไว้นะครับก็รออีกนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้งานมันเยอะเหลือเกินนะครับ ใครที่จะซ่อมรถนะครับต้องบอกไว้ก่อนช่วงนี้นะครับยังไม่ต้องเข้ามานะครับก็ สักประมาณวันที่ยี่สิบเดือนหน้านะครับประมาณนั้นค่อยๆโทรมานะครับ เพราะว่าช่วงนี้เกินอัตรานะครับรับไม่ไหวแล้วนะครับ คือไอ้ไอ้รับมาแล้วรออ่ะมันก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับคือรับแล้วเร่งเนี่ยครับรับมาแล้วเร่งอย่างนี้มันก็ ไม่ทันนะครับ มันทำมันมันมันทำไม่ทันนะครับก็ต้องเคลียร์งานเก่าเขาออกด้วยนะครับ มันเยอะนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับ
เดี๋ยวใส่เลย
แต่ข้างนอกยังมีอีกนะครับนนอก
ก็น็อตมันก็มีอ่ะ
ตอนนี้อยู่อีกหลายคันนะครับ
น็อตเบอร์สิบสองอ่ะ
ไหนจะโค้งไหนจะเครื่องนะครับโอ้วุ่นวายครับนี่นี่อีกนี่นะครับอีกสองสองเครื่องนะครับนี่ถอดมาแบบนี้เลยนะครับ อ่าก็ต้องรอคิวกันก่อนนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้ ประกอบใกล้เสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะติดให้ฟังเสียงดูนะครับ โน้ตยกวาล์วได้ปะ ได้นะโอเค
สี่ทุ่มสี่ทุ่ม
เนี่ยถ้าใครสนใจก็เนี่ยนะครับทักเข้ามานะครับสำหรับเครื่องนะครับแต่ก็ต้องรอหน่อยนะครับ ก็ต้องใจเย็นหน่อยนะครับเพราะว่ามันทำไม่ทันนะครับ อ่า
อย่ามาเลยดิ
อืมช่วงนี้อย่าเพิ่งมานะครับก็ถ้าสั่งตอนนี้ก็อย่างน้อยต้องมีเป็นเดือนนะครับ เพราะว่างานมันเยอะนะครับ
ยกหัน
แต่กระสีติดตลาดจริงๆนะครับสีเขียวเนี่ยนะครับนู่นอีกตัวดึงนะครับนู่นอันนี้คือ เครื่องลูกค้านะครับเอามาทำนะครับ เนี่ยนะครับอันนี้เป็นเจ้าโลกเหมือนกันนะครับ หมดไปเท่าไหร่นะเครื่องเนี้ย
สองสองแปดกว่า
<laughs> เนี่ยนะครับ สองหมื่นแปดนะดูนะครับ
ใส่กรอบ
โอ้โหเยอะนะครับหม้อน้ำก็แตกนะครับถังก็เปลี่ยนใหม่นะครับ อืมแล้วตอนมาเนี่ยกระโปรงนี่ก็ไม่มีนะครับอันนี้ก็ซื้อใหม่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เนี่ย แล้วเพื่อนๆลองดูนะครับว่าระหว่างมีเครื่องเองนะครับ เฟืองก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับเครื่องนี้นะครับอันนี้เฟืองเดิมนะครับแต่นู้นเปลี่ยนหมดเลยนะครับอ่า แต่นู้นหม้อน้ำเดิมนะครับข้อเหวี่ยงเดิมก้านเดิมนะครับเฟืองเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ อ่าลูกปืนเปลี่ยนใหม่หมดฝาสูบลูกปั๊มหัวฉีดเปลี่ยนใหม่ยกเรือนนะครับตรงนี้นะครับเพราะว่าอัพไปร้อยห้าสิบนะครับ มีชุดไล่ค่าให้พร้อมนะครับจบที่สามหมื่นสองนะครับ อ่ะให้เปรียบเทียบนะครับความคุ้มกับไม่คุ้มนะครับระหว่างมีเครื่องเองกับ สั่งที่ร้านโดยตรงเลยนะครับ อ่ะผมบอกได้เลยว่า คุ้มนะครับ
ใส่แหวนเยอะๆสองตัว
น็อตยาวไปน้อง น็อตยาวไป
ไม่กับตัวสั้น
ตัวสั้นหน่อย
จะไปเอาตัวสั้นไป
<coughs> ก็เนี่ยนะ ก็สั่งที่ผมเลยนะครับก็มือหมุนก็เปลี่ยนให้ใหม่เป็นมือหมุนหน้านะครับ อ่าอะไรไม่ดีผมเปลี่ยนให้เลยนะครับก็ตามในคลิปเลยนะครับเปลี่ยนตามนั้นไม่มีไม่มีหมกเม็ดนะครับแต่ถ้าใครไม่เชื่อก็สามารถไปรื้อดูเองที่บ้านได้เลยนะครับว่าจริงอย่างที่เปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับ อ่า อันนี้กาท้านะครับไปเปิดไปรื้อดูเอานะครับ อ่าไอ้ไหนถ้ามั่นใจว่าไม่ได้เปลี่ยนก็ไปรื้อดูเอานะครับ
ไม่รับประกอบนะครับ
อ่าไอ้นี่ผมจะเปลี่ยนตามที่ผมบอกเลยนะครับคือผมลงคลิปไปยังไงก็คืออย่างนั้นเลยนะครับจะไม่มีการจะมาหมกเม็ดนะครับพวกนี้นะครับ อ่าเพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดเราทำอย่างนั้นนะมันไม่คุ้มนะครับอ่า คือเครื่องเนี่ยนะครับอย่างสั่งที่ร้านไปนะครับสมมุตินะครับ บางทีเขาอยู่ไกลนะครับถ้าเกิดมันมีปัญหานิดๆหน่อยๆเขาก็ต้องรื้อเองทำเองนะครับอีคราวเนี้ยถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนไปแต่บอกว่าเปลี่ยนเนี่ย แต่ของเขารื้อเห็นเองเนี่ย เขาจะคิดยังไงนะครับจริงไหมช่างต่อ อืม
อืม
ที่ไหนคือเปลี่ยนคือเปลี่ยนนะครับที่ไหนถ้าไม่เปลี่ยนผมก็บอกไม่เปลี่ยนนะครับเนี่ยเฟืองทั้งตัวนะครับมือหมุนหน้าทั้งชุดเลยนะครับ ถังน้ำมันนี่ใหม่แกะกล่องถังใหม่นะไม่ใช่ถังถังเก่านะครับ ถังเก่าอยู่ไหนวะไอ้น้อง โน่นถังเก่าเป็นเจ้าโลกนี่ ให้ดูเลยนะครับ
ถังที่
นี่นี่นี่
อาไอนั่นเลย
โอ้โห เนี่ยดูอ่ะดูเอาเนี่ยครับถังนะครับเนี่ย เนี่ย สภาพเนี้ย นะครับไม่ใช่ว่าถังมันมันเสียนะครับถังดีนะครับเนี่ย เนี่ยไม่มีบุบไม่มีอะไรนะครับ ใครสนใจก็มาลูกละห้าร้อยนะครับถังนะครับอ่า อันนี้เป็นถังโฉมร้อยยี่นะครับถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าหน้ากากไฟเนี่ยมันคนละตัวกันนะครับที่นะครับ ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับคือถังมันดีนะครับ แต่เราต้องการเป็นโฉมร้อยยี่นะครับโฉมร้อยยี่คือแบบเนี้ยนะครับเนี่ยมีตามีตาไฟเนี่ยนะครับสองข้างนะครับแล้วก็ เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับถังน้ำมันนะครับแต่ใส่ด้วยกันได้นะครับอ่า
จะรุนแรง
จะติดแล้วกันเนี่ย
น็อตอ่ะ
รอใส่ท่อเดียวเลย
โอ้โหท่อไม่ใส่นานนะวะเฮ้ย
น็อตอ่ะ
อืม
อันนี้ท่อเดิมนะครับท่อเดิม ท่อเขาดีนะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ให้โคลกให้คลากแล้วหมุนนะเฮ้ย เงียบแน่นะ เฟืองใหม่ทั้งตัวได้น้อง
มันก็ต้องมีบ้าง
อืม แต่ใหม่ทั้งตัวยังไม่เงียบไม่รู้จะพูดยังไงเนี่ย
หลังโป้งล่าง
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวรอปาโนตแป๊บนึงนะครับจอมลีลานะครับนี่ <laughs> โอ้โหขันทอดได้ครึ่งวันเลย อ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเอาปิดเลยปิดล็อกเลยล็อกเลยไม่ต้องถ่ายละล็อกก่อน
สวัสดี
เดี๋ยว
นี่อันนี้อยู่นี่ ฝาปิดไปเนี่ย อ่ะเดี๋ยวติดให้ดูนะครับเฟืองใหม่นะครับเออก็ดูเลยเสียงเฟืองใหม่นะครับ อันนี้ก็ใหม่ทั้งตัวหกเม็ดนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพ่นเก็บๆมาหน่อยข้างหลังมึงล็อกมึงล็อกยังนะ เกียร์ล็อกยัง
เออ
ล็อกเลยไม่ตั้งแล้ว ล็อกขาดเอ้า
โอ้ยเบาๆอย่าแย่งกันเลย
เอ้ยปั๊มขึ้นป่ะอย่าเพิ่ง ขึ้นยังมึงเห็นไหมน่ะ
ขึ้นแล้ว
โอ้โหแล้วก็บังซะเออเอาขึ้นจะขึ้น เดินเบาได้เดินเบา อย่าไว้อย่าไว้เนาะดัง อ่าเสียงก็จะเคกหน่อยนะเพราะว่าผมเดินเบี้ยวไว้นะครับอ่าเป็นเบี้ยวแต่งนะครับเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องไปตกใจนะครับ
งานนะ นะ
ลงมาแล้ว
ไหน
อยู่ตะกร้า
ครับ
ช่างเปิดไฟเลยช่าง โอ้โหหน้ามืดเลย อ้าวโอเคโอเค วันนี้ยังคืนจะติดดังไม่ได้นะเพราะว่าอ่ามันดึกแล้วนะครับ
อืม อะไรวะ
อ่ะหอบดีนะครับจะได้นะครับ พรุ่งนี้ส่งงานได้เลย
อ่ะ
อ่าลูกบงพัดลมเปิดอะไรลูกบงลูกปืนก็เปลี่ยนหมดแล้วลูกปืนพัดลมก็เปลี่ยนแล้วนะครับอ่าอยากให้ถ่ายดูเลยนะครับ อ่าเช็ดหน่อยน้องอ่ะพอ
ถ้ามันตึงหน่อย
อ่ะนะครับก็ โอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้า นะครับอ่าแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับเราขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ